กราบสวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง VRVSCH Channel และเราอยู่ในเกม Cabal Infinite Combo นั่นเองครับผมและสำหรับในคลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปที่เรานะครับจะมาทำการเปิดกิจกรรมตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาก็คือเป็นกิจกรรมเปิด หินนั่นเองนะครับก็พูดง่ายๆเอาเราลงหินเนี่ยนะครับมาเปิดกล่องนั่นเองเดี๋ยวเราไปอธิบายกิจกรรมให้ฟังกันดีกว่าครับผมไปลุย อ่านี่เลยนะครับผมสำหรับอีเวนต์นี้นะครับจะเป็นตามหาสมบัติอัญมณีเซอร์เพนส์นะครับผมรุนรับไอเทมระดับ Ultimate นั่นเองนะจ๊ะและสำหรับในกิจกรรมนี้นะครับผมจะเริ่ม สิบสาม กุมภาถึง ยี่สิบเจ็ด กุมภานั่นเองนะครับจะบอกไว้ก่อนว่ามันก็มันมีหลายเงื่อนไขอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ผิดถูกประการใดผมกราบขออภัยล่วงหน้าก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ร่วมทำเลยนะครับผมเพิ่งมากิจกรรมมันเพิ่งมานะนะครับสำหรับกิจกรรมนี้ก็คือเราจะ drop หินตัวนี้นะครับจะเป็นสามสีเลยนะครับขออนุญาตเรียกแบบสั้นๆเลยกันนะครับจะมีหินขาวนะครับหินม่วงแล้วก็หินแดงนะครับสามสีเนี่ยตกในดันด้านหลังนี้เลยครับผมจะมีแพนด้านะครับผมมีน้ำแข็ง Awake นะครับมีรถไฟ Awake นะครับมีเทมปัสนะครับผมแล้วก็จะเป็นหนอน Awake นั่นเองนะครับ มันจะไม่มีลาวา Awake จะไม่มีนะก็คือลงดันเนี่ยมันก็จะ drop สามสีก็เหมือนตัวอักษรที่เราเพิ่งกิจกรรมเพิ่งหมดไปนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับแต่มันมีเงื่อนไขมากกว่าครั้งที่แล้วคือนะครับเราหินสามเม็ดนี้นะครับอย่างละห้าอันเนี่ยไปแลกเป็นผ้าป่ามอบโชคหรือว่าบัตรทองขออนุญาตเรียกว่าบัตรทองแล้วกันนะครับง่ายๆเอาไปแลกเป็นบัตรทองครับเพราะบัตรบัตรทองเนี่ยโอกาสเปิดเดี๋ยวจะอธิบายแบบทีละ step step นะ บัตรทองนะครับเรามาเนี่ยเราสามารถเปิดได้ก็คือจริงๆมันมีของอยู่ในบัตรทองเนี่ยค่อนข้างเยอะแหละนะครับแต่สิ่งสำคัญของมันจริงๆก็คือจะเป็นตัวนี้เลยครับจะเป็นหินปีชงนั่นเองนะครับสำหรับหินปีชงเนี่ยทำอะไรได้หินปีชงเนี่ยสามารถเอาไปทำได้สามแบบนะครับก็คือหินปีชงนะครับสามารถเอาไปเปิดกล่องนะครับผม ซี เอ็ม ซี ปีงูชงร่วมได้นั่นเองนะครับจะใช้หินทั้งหมดสามเม็ดนะครับผมแล้วก็เงินอีกหนึ่งล้านนะครับถามว่านี้ดีไหม ผมยังมองว่ากล่องนี้ยังไม่ค่อยดีนะครับเพราะว่ามันยังมียาค่อนข้างเยอะเห็นไหม มันจะมียาเลยครับประมาณสี่ชนิดที่ขายไม่ได้เองนะครับแต่มันใช้น้อยนะครับแต่แล้วมันจะมี step ที่สองนะครับสำหรับไอหินปีชงเนี่ยนะครับหินปีชง step ที่สองนี่ครับสามารถใช้นะครับผมสิบเม็ดนะครับบวกเงินห้าล้านนะครับไปแลกเป็นกล่อง ซี เอ็ม ซี ปีงูชงร้อยได้นั่นเองนะครับถามว่ากล่องนี้ดีไหมผมมองว่าค่อนข้างดีเพราะว่าเราเสียเงินประมาณห้าล้านถูกไหมห้าล้านเนี่ยเท่าที่ผมคำนวณมาเนี่ยมันจะอยู่ประมาณสามร้อยหกสิบสาม Force Gem ต่อหนึ่งกล่องนะครับแต่เท่าที่ดูของเนี่ยมันไม่มีขยะเลยนั่นเองนะครับผมสิ่งที่ได้เนี่ยถูกสุดน่าจะเป็นเข็มขัดซึ่งช่วงนี้เข็มขัดมันถูกเพราะกิจกรรม Random Box นะนะครับผมเลยรู้ความรู้สึกว่าไอ้กิจกรรมเนี้ยค่อนข้างที่จะโอเคถ้าเรามาแลกกล่องเนี้ยผมมองว่าไม่ขาดทุนนะครับแต่บอกไว้ก่อนว่าในการหาไอ้หินสามตัวเม็ดแรกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะครับผมอย่างที่บอกว่าวันนี้เราจะเปิดประมาณยี่สิบกล่องเดี๋ยวเราจะได้รู้ rate กันว่าไอ้ rate หินปีชงเนี่ยมันออกเยอะออกน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับมานะครับแล้วหินปีชงเนี่ยอีกอย่างหนึ่งสามารถมาทำได้ก็คือเราเอาสามารถนะครับเอามาแลกเป็นการันตีได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมหินปีชงใช้แลกสี่สิบเม็ดนะครับสามารถมาแลกมอไซค์ได้นะครับแลกขนทองขนทองนะครับแลกรูบง ruby นะครับผมเป็น effector ด้วยนะสามารถ effector ได้นะครับ charm ก็แลกได้ทาลงทาลิสเนี่ยแลกได้หมดเลยนั่นเองนะครับก็ไปดูราคาอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่ากิจกรรมตอนนี้มาค่อนข้างเยอะราคาค่อนข้างเหวี่ยงขออนุญาตพูดตรงว่าราคามันค่อนข้างเหวี่ยงนั่นเองนะครับสำหรับกิจกรรมมันจะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมสิ่งสำคัญในการเปิดในวันนี้คือจริงๆเปิดอย่างละร้อยเม็ดเนี่ยถ้ารวมๆแล้วเปิดได้มันยี่สิบกล่องแต่ถามว่าทำไมต้องรีบเปิดเหตุผลเพราะว่าเราไม่รู้ว่า rate ไอหินปีชงเนี่ยมันจะออกยากออกง่ายเพราะจุดสำคัญที่สุดคือหินปีชงนั่นเองครับปะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่ายี่สิบกล่องที่เราจะเปิดเนี่ยเราจะได้หินปีชงทั้งหมดกี่กล่องนั่นเองนะครับผมปะ ลุยกันเลย
สำหรับใครที่ฟาร์ม Cabal แต่มีมือถือเพียงเครื่องเดียว และกังวลว่าเครื่องร้อน แบตเสื่อม โทรศัพท์พัง วันนี้ผมขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่ทำให้เรื่องของการฟาร์มเป็นเรื่องที่ง่ายและโคตรสะดวก UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์ที่สามารถเปิดบอท auto ฟาร์มเกมได้แบบทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าจะปิดมือถือ ปิดคอม แบตหมดโทรศัพท์พัง ตัวเกมยังคงฟาร์มให้เราอยู่นั่นเอง UgPhone ราคาเพียงเริ่มต้นวันละ สิบ บาท ใครที่อยากลองใช้แนะนำแพ็กเกจ จี วี ไอ พี แพงกว่าแพ็คเริ่มต้นเพียงแค่วันละ สอง บาท แต่การใช้งานจะลื่นและสนุกมากกว่าเดิม ลิงก์โหลดใต้คลิปได้เลย แต่อย่าลืมกรอกโค้ด VRVSCH รับส่วนลด ยี่สิบ บาท หรือต่อเวลาฟรี ใครอยากสบายโหลดเลย
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกและไวผ่อนได้มีเงินคืนบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Cabal Infinite Combo บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้นนะจ๊ะ อ่ากลับมาแล้วนะครับผมแล้วเราก็เอามาแลกกันเลยครับผม เจยูคนดีคนเดิมนะครับสมบัติอัญมณีสเพนส์นั่นเองครับเปิดมานะครับผมนี่เลยของแลกเพียบแต่เราจะแลกอันนี้นะครับทั้งหมดยี่สิบเอ็ดใบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า rate เนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วกิจกรรมเนี้ยมันจะไปต่อกันหรือไม่ผมยังไม่ทราบจริงๆเพราะว่าผมยังไม่เคยเปิดเลยแล้วยังไม่รู้ว่า rate ไอหินปีชงเนี่ยมันออกยากออกง่ายขนาดไหนนั่นเองนะครับไปแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับผมสำหรับยี่สิบใบนั่นเองครับ แต่ในยี่สิบใบนี้จริงๆมันก็มีของดีอยู่นะจริงๆเปิด อุ้ย หินปีชงได้สี่เม็ดเลยนะ ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับบ่าวะ ฮึบไป โอ้โห ได้มาสองอันนะครับแล้วก็ได้นี้สองอันนะครับถ้าเกิดว่าหินปีชงนะครับยี่สิบกล่องเนี่ยเราจะได้มาประมาณหกเม็ด หกเม็ด อืมเราน่าจะเปิดได้ไม่ถึงกล่องโหผมว่ายากว่ะกิจกรรมเนี้ยเพื่อนๆเอาจริงนะนี่เพราะจุดสำคัญเราจะแลกอันนี้นะครับสมมติสิบเม็ดเนี่ยเราแลกได้ เปิดมาเราได้เข็มขัดเข็มขัดตอนนี้อยู่ประมาณ สามพัน นะครับเข็มขัดจะอยู่ประมาณ สามพัน สิบ เม็ด ได้ สามพัน แต่เราเสียสามร้อยก็เหลือประมาณ สามพัน นะครับแต่ถ้าเรานี้ หกสิบ เม็ด ก็คูณหกเข้าไป หมื่นกว่าอุ้ยผมว่าเก็บไว้แลกพวกทาริสเหมือนจะคุ้มกว่าหรือเปล่า นะครับเพราะว่าทาริสตอนนี้ราคาค่อนข้างสูงนะ ผมว่า กิจกรรมนี้น่าจะได้ประดับชิ้นสองชิ้นแต่หกเจ็ดหมื่น ผมยังไม่ชัวร์จริงๆว่าเรา หาไอหินเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยเสียประมาณ หมื่นแปดพัน เนี่ยเราจะได้ หินทั้งหมดกี่เม็ดไม่ได้คำนวณนะครับเพราะว่าเอาตรงๆเพราะทุกวันนี้ผมไปปล่อยบอทหา Overlord นะครับก็เลยไม่ได้แบบปล่อยแบบสามสิบรอบเดี๋ยววันไหนเดี๋ยวผมจะปล่อยสามสิบรอบให้ดูแล้วกันนะครับว่าไอกิจกรรมตัวเนี้ยมันน่าสนใจขนาดไหนแล้วก็ไอสามสิบรอบที่เราปล่อยกันเนี่ยมันได้เยอะได้น้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับสำหรับไอกิจกรรมไอเจ้าตัวเนี้ยนะครับเดี๋ยวเรามาทำคลิปให้ดูทีนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นพระคุณมากๆนะครับผมไงวันนี้ผมไปแล้วกราบฝันดีราตรีสวัสดิ์เล่นเกมไม่ได้แต่พอดีด้วยนะครับผมอย่าลืมดูแลคนข้างๆด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจุ๊บๆแล้วเจอกันครับ